น้อยใจในโชคชะตาที่เฮาเกิดมา อยากสมหวังอยู่เด จะให้ทางเพยาให้ได้พอ ขอโทษ ขอโทษนะครับที่วันนี้อ่อนแอให้ทุกคนเห็น ขอโทษจริงๆ จริงๆนุกไม่อยากร้องไห้แบบนี้ให้ทุกคนเห็นเลยนะ แต่มันเหนื่อยมาก มันเหนื่อยจริงๆ ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไร สู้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 อ่ะ
ขอบคุณทุกคนครับ
คุณ คุณเห็นหรือเปล่า คุณเห็นพลังคนที่รักคุณเยอะแยะมากมายหรือเปล่า ผมบอกเลยว่า คุณไม่ได้ยืนแค่ตัวคนเดียว คุณยังมี ทุกคนอีกมากมาย มีมิตรภาพ ทุกคนที่มาอยู่นี่คือครอบครัวของเราทั้งหมด คุณมาอยู่จุดนี้ได้คือคุณเก่งที่สุดแล้ว
ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณ น้อยใจในโชคชะตาที่เขาเกิดมาบ่แม่นคู่กันได้หัวจากได้หักแค่นั้นแต่ถือเพิ่นกีดกันความหักเขาสอง ที่อยากสมหวังอยู่เด้อย่าให้พังเพอย่าให้ได้พอแต่ความหม่นหมองซอยเห็นแก่หักเขาสองแน่เป็นอย่าง เปิดทางให้หักเขาสมหวัง บ่อยากเป็นคือจัง กับทาง ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ จริงๆผมไม่อยากที่จะให้ทุกคนไปเห็นในจุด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 นี้ของผมไง มัน มันก็มีบางช่วงเนาะ ขอโทษทุกคนครับที่อ่อนแอเคยสัญญาไว้แล้วว่าจะไม่อ่อนแอแต่ว่าขอโทษทุกคน
ขอเสียงพลังความรักของทุกคนให้กับผู้ชายคนนี้ได้หรือเปล่าครับ
ต่อจากนี้เดี๋ยวเรามาฟังเพลงปลายร้องดีกว่า
เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะฟังผมร้องคุณมายืนอยู่ตรงนี้ คุณลอง คุณลองส่งยิ้มให้กับพี่ๆทุกคนได้หรือเปล่า สู้ๆนะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมก็ยังอยู่เคียงข้างคุณเสมอ
ถ้าวันหนึ่งคุณไม่มีผมมายืนบนเวทีด้วยคุณ คุณจะเป็นยังไง อ่ะอันนี้ผมถามจากใจ ถ้าสมมุติวันหนึ่ง คุณไม่มีผมมายืนอยู่บนเวทีกับคุณ ผมหายตัวไปเลย แล้วขอให้แล้วให้คุณออกงานคนเดียวร้องคนเดียว คุณจะว่ายังไง
ถ้า ถ้าวันนั้นมันเกิดขึ้นจริงๆผมคิดว่า ผมอาจจะไม่ได้ยืนอยู่บนเวที เพราะว่า จุดเริ่มต้นของผม คือมันยืนอยู่บนเวทีคู่กับคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างประสบการณ์ทุกๆอย่าง คุณค่อยๆสอน ค่อยๆให้ผมเรียนรู้ขึ้นมา ผมไม่เคยชอบการร้องเพลงเลย ผมไม่เคย ไม่เคยรักมัน จนวันหนึ่งผมได้มาตกหลุมรักในการร้องเพลง
ก็แสดงว่า ไม่ให้ไปที่ไหนใช่ไหม ถ้าคุณพูดแบบนี้ ผมก็อยากจะร้องเพลงกับคุณอยู่บนเวทีนี่แหละ ต่อไป แล้วผมจะพาคุณร้องเพลงต่อจากนี้